เย้สวัสดีทุกคนเลย รักทุกคนจังเลย วันนี้ฝากแสธรรมสั้นๆนะ ฟังไว้ดีนะ จะพูดคำนี้บ่อยๆ เวลาเจอเรื่องที่เราจะต้องเหมือนกับว่าหยุดพักก่อน ขัดจังหวะมันนั่นแหละเนาะ คืออะไรรู้ไหม คือคำว่าอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ พูดคำนี้บ่อยๆ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เพราะว่าเวลาบางเรื่องเนี่ยเราคิดไม่ออกแล้วนะว่าเราจะพูดยังไง หรือว่าเราจะกระทำกับมันอย่างไรเนาะ แต่เวลาคุณพูดว่าโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน เออ แล้วคุณก็ค่อยกลับมาคิดเรื่องนี้ทีหลังตอนคุณที่อารมณ์ดีขึ้นแล้วก็รีแลกซ์มากขึ้นแล้วมีความสุขมากขึ้นเนาะ เออ วิธีนี้แหละได้เร็วที่สุดเลย สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลย Hello <laughs> โอเคไหมเออ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ พูดอะไรแบบเนี้ย เออ เป็นการขัดจังหวะมาไปก่อนนะ นี่เข้ากับชุดคุณครูเลย ไป เดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันนะเด็กๆ คุณครูน่ารักป่ะวันนี้ เออ เดี๋ยวเราไปเที่ยวอลิซาเบธ อลิซาเบธโบทานิก้า เออ สวนอลิซาเบธนะจ๊ะ เออ ไปได้ไปได้คุณครูไปได้ เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย